จ๊ะเอ๋ไปไหนกันเนี่ย
ไปไหนจ้าพี่ปองเอาชูหน่อยชู
ฮะ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
หน่อยชูหน่อย
ไปล่องแก่ง
แล้วแกงเหรอคะ
นี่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 
มาล่องแก่งจะมาหาคู่
นี่
กี่คนนะ
น่าสนุก
6 คน
พี่เปียกไปไหนพี่เปียกถ่ายพี่เปียกอะ
เอ้ย
แล้วพี่เปียก มือเชี่ยวมือโซเชียลมือโซเชียล
สู้ๆปะสู้ๆปะ
เอาเป่าเลยปิ๊บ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 
เอาโหนเชือกสิเฮ้ย เรือยังไม่มา
เรือไม่มา
เชือกนี่กลมไปเลยว่ามึงอ่ะ
เย้
ไม่มีตรงไหนแบนเลยนะเราอ่ะ
เย้ นี่นั่งรอเรือมารับ
ระหว่างรอเรือ
เนี่ยผู้โดยสารนั่งนี่สู้ๆปะ นี่ครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
นี่เหมือนกัน
ครั้งแรกในชีวิต
ตื่นเต้นฮะ ครั้งแรกครั้งแรกมันจะเสียวหน่อยนะ
จะเสียวค่ะจะเสียว
นี่ นี่ บอกครั้งแรกจะเสียวหน่อยนะ
ลงเล่นน้ำก่อนก็ได้ครับพี่
ถ้าจะพิสูจน์ความแข็งแรงนั่นน่ะโหนเชือกนั้นเลย
พี่ตี
เออไป
พี่ตีทาซาน
รองเท้า มันต้องถอดรองเท้าไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ถ้าเรานั่งเรือไม่ต้องถอด
ถ้าเป็นแบบสวมก็ จะใส่ไว้ที่รถก็ได้ครับพี่แต่ถ้าเป็นแบบว่ามีที่ล็อกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ไม่ต้องเอาไว้
เอาเดี๋ยวต้องมาขึ้นรถเหรอ
มีกิ่งไม้ไหมข้างล่างอ่ะมีกิ่งไม้ไหม
คอควายรู้จักไหมคอควายป้าแถวหน้าได้กำไรว่ะ
ลุ้นลุ้น ลุ้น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  เอาแล้วนะเอาทาซานไปแล้ว
เอา
เอาลุ้นเย้ เก่งมากเก่งมาก
เกือบจะไม่เข้าเปลือก
เอาเรือมาแล้วนะคะ
เกือบได้ดามไข่
เป็นไม่กลัว
ลูกตามมาหาแม่เหรอ
นี่ นี่
นี่ไงนี่มันไม่ไหว
จะแซงแม่แล้วลูก
แซงหมดแล้วก็แซงไปหมดแล้ว
เออ
โอ้ยจะชัดท้ายตัวเล็กว่ะ
เก่ง ขาย
แสดงว่าเคย
ต้องฝึกเล็กๆเงี้ยครับเวลานั้นจะได้แข็งๆหน่อย
นั่นโอ้โหตัวน้อยดูนั่น
เก่งใช่ไหม
เก่ง
นี่
ตอนผมฝึกผมก็ฝึกประมาณ7-8
คนคุมท้ายเรือ
เปียก
หนูก็ตัวเล็กอะนะ
หนูคนที่ไหนนครนายกเหรอ
สวนลุงเปียก
ส่วนลุงเปียกเอาแวะกันก่อน
แกมาทำไว้ทำอะไร
โน่นเรือน่ะเรือสวนลุงเปียก
เรือลุงเปียกเรือลุงเปียก ลุงเปียกล่องแก่งมาไงมีมาไข่เคยแถวนี้ไง
ของตัวเองไม่เอามาใส่
เออมาไข่อยู่แถวนี้แล้วก็ไม่ยอม
ทำเรือ รายได้ดีนะครับ
น่ะดูที่นี่แล้วมาไงไม่ปรึกษากันเลยไง
นี่นี่เลยชื่นใจป่ะชื่นใจป่ะ
เมื่อวาน ลูกชายรีบกลับบ้านกลัว
ฮะ
แตก
ฮะ
ลูกชาย
ทำไมล่ะ
ตอนที่แผ่นดินไหวมันกลัวสระ
อ๋อ น้ำที่บ้าน
ใช่มันติดกับบ้านไง
อ๋อ
โหเรื่องเลย
ใจ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นมายิ้มมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอ
ได้ได้
ฟังเพลงเพลินดังปีพระอภัย มือต้องจับต้องคู่ใจ จะเป็นหรือตายไม่ห่วงกังวล เวียง
สายเขียวสายเขียวว่าไง
หรือจะสู้
สายเขียวสายเขียว
กระท่อมฉันอยู่ ประตูไม่หวังสักคน มีกันข้าสุขกว่ามีผู้กมลถึงหากฉันจน ก็ยังสุขร้นไม่หวังได้ปอง มองเห็นไฟในบ้องเป็นควัน
ไหนเคยอยู่ไกลแม่ ตักเตือนเจ้าแท้อย่าไปน้องแอเมืองกรุง คิดเฝ้าคอยมิตรทั้งปีก็ไม่ มา เฮ้ยข้างหน้าเป็นไงบ้างวะ ไม่ใช่เครื่องเรานะ อย่ามัวงมงายเจ้าจงแน่นายเธอน้อง อย่าให้มันมีทอง เดี๋ยวจากน้ำตาหนองหน้า
ต้องหน้าเวที
เขารักจริง วิธีว่า พี่จะไม่ขาดศรัทธา การดาพี่โอยพร หากรักไม่จริง รักหญิงเพื่อหลอกเพื่อหลอนสุขซ้อนให้เป็นสองกลับคืนบ้านนาแม้ว่าจะมีทอง พี่อภัยให้น้อง รับรองเป็นสา มี
เนี่ยอนุบาลเนี่ยนอนเล่นนอนรวมกันเข้าค่าย <laughs> นี่เข้าค่าย ข้างนอกอยู่กันอย่างสงบ เจ้า เจ้าตื่นแล้วเหรอ <laughs> นี่ โอ้โห เปิดไฟมา นี่ นี่ อนุบาลเด็กๆ เด็กๆ นอนกัน <laughs> หลับต่อ
โอ้ ดูดิ กินกันไม่มีกันดูตังค์รถเจ็บเลย
มีสระว่ายน้ำด้วยนะ เช้าๆ สงบ
บอกแกไม่ค่อยอาบน้ำเลย ผิวถึงได้หย่อน ไอ้ได้ตึง เฮ้ย ทำไม ใครสะดุดใครไป
ดูเสียงใช่ไหม จะได้ไปกินในรถตู้
แล้วก็
นี่
แบบนี้เลย
แล้วก็เนี่ยเหรอ